สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาวิเคราะห์คดีกำนันนก ที่ถูกกล่าวหาว่าสั่งลูกน้องยิงสารวัตรตาย นะที่นครปฐม เมื่อคืนนี้บิ๊กโจ๊กได้มีการแถลงข่าวและนำภาพกล้องวงจรปิดบางส่วนนะครับมาเปิดเผยให้กับนักข่าวและพี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อจะได้รู้ว่าความเป็นมาของคดีเป็นอย่างไร นะครับทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าจะต้องมีตำรวจที่จะต้องถูกแจ้งข้อหาและออกหมายจับอีกหลายคน นะครับสรุปง่ายๆคือหนึ่งมีตำรวจที่ช่วยคนเจ็บและคนตายแค่ประมาณ ห้าหก คนอันนี้รอดคดีไป กลุ่มที่สองคือเป็นตำรวจนะที่โกหกตอแหลว่าได้ช่วย นะคนเจ็บคนตายแต่จากการดูแล้วไม่มีคนนี้ก็โดนข้อหาแจ้งความเท็จ นะก็ถูกดำเนินคดีไปเพราะว่าเป็นกลุ่มโกหกตอแหลอีกกลุ่มนึงต่อไปก็คือเห็นเหตุการณ์ในขณะมีการยิงและไม่จับกลุ่มอันนี้ก็โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับนะก็ติดคุกติดตารางกันไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็นะจับกลุ่มแล้วปล่อยอันนี้ก็หนึ่งห้าเจ็ดครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพูดง่าย อ่าพาอ่าทำลายหลักฐานก็โดนข้อหาทำลายหลักฐานช่วยคนอื่นอันนี้ก็ติดคุกกันไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็พาหลบหนีก็โดนครับ อีกกลุ่มกลุ่มสุดท้ายเป็นตำรวจกลุ่มสุดท้ายเขาเรียกพวกขี้ขลาดตาขาวได้ยินเสียงปืนแล้ววิ่งหลบหนีบางคนพาเมียน้อยไปด้วยนะรายงานข่าวนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่คงจะรู้นะใครพาเมียน้อยไปนะครับกลุ่มนี้นี่วิ่งหนีกระเจิงก็โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับผมขอเรียนพี่น้องประชาชนนะการที่บิ๊กโจ๊กเนี่ย นำข้อมูลภาพกล้องวงจรปิดมาและอธิบายให้ประชาชนฟังเนี่ยไม่ทำให้เสียรูปคดีครับเพราะว่าพยานหลักฐานต่างๆสอบไปหมดแล้ว คลิปเคิร์ฟต่างๆในสำนวนเนี่ย มันมีมากกว่านี้คราวนี้เอาแค่อ่าอ่าอ่าก็เรียกอะไรน้ำจิ้มมาแสดงให้ประชาชนรู้เพื่อให้เห็นว่าคดีมีความคืบหน้าการทำงานตำรวจโปร่งใสไม่เสียรูปคดีครับ นะในยุคนี้เป็นยุคของโซเชียล นะรัฐธรรมนูญก็บอกชัดเจนนะครับว่าประชาชนมีสิทธิ์ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารคดีสำคัญที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะนั้นไม่เสียรูปคดีครับ แล้วก็นะคดีนี้เป็นการสาวไส้ ตำรวจชั่วด้วยหรือเปล่าก็เป็นการสาวไส้นะครับตำรวจชั่วๆเนี่ยนะตำรวจนอกรีดเนี่ยมันควรจะประจานให้สังคมรู้สำนักงานตำรวจไม่เสียภาพลักษณ์นะครับตำรวจเร็วๆบางคนอันเนี้ยเสียภาพลักษณ์ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานในการสืบสวนสอบสวนคดีกำนันนะครับทำความดีต่อไปครับอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาไอ้ที่มาเที่ยวแซะเที่ยวอะไรอย่าไปสนใจครับ นะทำงานดีกว่าครับอย่าไปสนใจพวกบ้าน้ำลาย นะฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ